พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ อะไรครับพี่มาวินครับ
กองทัพโน้ตกองทัพโน้ต
กองทัพ noob ก็คือเราจะมีกองทัพของเราให้สร้าง noob ออกมาไปต่อสู้กับคนอื่นแบทมาเล่นกับ
แล้ววันนี้จะมาเล่นกับพี่ออแกนมาจากช่องออแกนออแกน Channel แล้วก็จะมาเล่นกับพี่มาวินมาจากช่องน้องไม่วินตัวครับ
ตอนนี้แบทกำลังสร้างกองทัพ
ขอเปิดคลิปก่อน ขอเปิดคลิปก่อน เดี๋ยวนะแป๊บ
โอ้เสียตังค์ไป200แล้วมี500 บาท
พี่จะเปิดคลิปแล้วนะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องมาวิน Channel นะครับผมวันนี้เราจะเล่นแบบเกม Roblox map อันนี้นะครับ map กองทัพ noob นะครับเล่นกับ น้องออแกนนะครับแล้วก็น้องแบทแมนนะครับแบทแมนมาจากช่อง แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลนะครับแล้วก็ออแกนมาจากช่องออแกน Channel นะครับอันนี้ผมแอบไปเล่นมาแล้วนิดหน่อย
เมื่อกี้แบท
แต่มันก็น่าไม่นิดนะเยอะเยอะมากเลย
ผมแอบมาเล่นแล้วนิดหน่อย
เยอะดิ มีเงินเป็นหมื่นแล้วอ่ะ
ของคนอื่นเขายังมีเป็นร้อยเลยครับ
นะเกลมีอยู่44 บาท
<laughs>
เมื่อกี้หมามีเห็นว่าแบทชนะกองอะไรสนามบีแล้ว
เมื่อกี้ผมชนะสนามบีเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันต้องสร้างไปด้วยใช่ไหมแกมาแล้วเหรอ
แบทแมน
อะไรครับ
แบทแมนเป็นคนคุมไอ้ตรงกลางนั่นเนี่ยตรงศูนย์นั่นน่ะแบทแมนเป็นคนคุมนั่นน่ะ
แบทแมนเป็นสีแดง
ผมเป็นสีแดง
เฮ้ยแบทแมนโคตรตึงอ่ะแบทแมนกันฐานที่ได้เพราะว่าแบทแมนตอนนี้แบทแมนเป็นคนคุมไอ้ตรงกลางเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
แบทซูม
คนที่เป็นสีแดงเขาจะคุมตรงกลางได้เหรอครับ
ไม่ก็คือถ้ากองทัพใครโหดกว่ามันก็จะไปตรงกลาง
แล้วแบทโหดตรงไหนยังไม่มีอะไรเลย
เข้าใจไหม
ไม่มีอะไรเหมือนกัน ต้องมานั่งสร้าง
ตอนนี้ขอซื้อของก่อนซื้อตัวก่อน วันนี้500,000
โอ้โห
ยังไง2,000อุ้ย15,000ซื้อไปเลยเรามีตังค์เยอะ
แล้ว เงินเราเพิ่มได้จากตรงไหน
จากนูบมันจะทำงานแล้วมันจะได้เงินมา
ไอ้ตรง
อ๋อที่แบทสร้างนกทำคอมพิวเตอร์อยู่อะเหรอ
ตุ่มมันเป็น
มันก็จะบวกตังค์ให้เรา
อืม
มีคนออกแล้วอ่ะอ๋อมีคนออกแล้ว ใช่ไหมทหารใช่ไหมออกมาน่ะ
ทหารกองทัพของนักเกลไงเป็นตัวนูบ
เปลี่ยนกองทัพก่อนนะครับ
อ่า
คุณต้องจ่ายตังค์ไม่พอ
นี่เดี๋ยวเราใส่
เหมือนเขามีลูก
มี เดิม
โอ้พี่เจ
เดี๋ยวเอา อันนี้ใส่ไป เป็น gunner แล้วก็เอาปืนไรเฟิลอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางแล้ว
ก็
ผมกำลังไปบุกฐานทัพของ
อีกตัวหนึ่ง
พี่มาวินแล้ว
แล้วก็เอาลูกเสือไปแล้วกันเอาลูกเสือ
เลือกกลุ่มสีเหลืองเพื่อ
แทนทหาร แล้วก็เอานักดาบมียังนักดาบมีแล้วแต่เอาเอ้ยมีแล้ว
ตอนนี้ผมไปบุกฐานทัพใครไม่รู้อะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอตั้งทัพก่อน
โหกองทัพแบทเต็มเลยอ่ะ
กองทัพผมกำลังไปบุกฐานทัพใครไม่รู้ครับ
ลองเดินมาดูดิ
โอเค
แล้วลองเดิน
แล้วก็เอาแค่นี้แหละ
ก็เลยของเขากัน
อุ้ยอันนี้โหดแน่เลยอ่ะพี่มีทหารที่โคตรเท่เลย
ผมมาบุกฐานทัพสีอะไรอะ
แต่มันตอนเย็น
เอาปืนอันนี้โอเค แล้วก็
เอาผมเจอรถทหารสีแดงอะ
super noob นี่ไม่มี
โอ้ my god เจอรถสีแดงผ่านมานะครับ
ดีไปเรื่อยๆคนงานมโนไปเรื่อย
โอเคเดี๋ยว อันนี้เอารถถัง
อ๋อเปลี่ยนกอง
ว่าแล้วทำไมถึงว่าแล้วทำไมถึงพี่แพ้batman
ทำไมอะ
ยังไม่ได้ใส่ตัวดีๆ
ผมมี1,000ผมมี2,000แล้ว 2,000 บาท
กองทัพ เรือ
ผมมีนูบคอมพิวเตอร์เยอะอะ
โอเค
ตังปั๊มมาเพิ่มเลยอะ
โอ้ยกองทัพพี่พร้อมมากเลยอะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เดี๋ยวไปหาตั้งก่อน
ๆแล้วไอ้ที่กองทัพที่เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยที่เราซื้อเนี่ยคือมันช่วยอะ
เป็นคน
มันจะเพิ่มตังค์แล้วครับ
ผลิตเงินครับ
เพิ่มจากอ๋อผลิตเงินว่างั้นเถอะ อ๋อเราทำไปเรื่อยๆอยู่ดีๆเงินมันก็เพิ่ม
ทำงานเพื่อ50เงินอะไรเนี่ย
อย่างนี้นี่เองก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเกม สะสมอะไรสักอย่างสร้างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ไป พร้อมละเราต้องไปสู้กับ batman บ้างละห้ามให้แบทแมน
แบทเร็ว
มาสู้เราต้องไปสู้
พี่มาวินสู้มาเลยตอนนี้แบทโมแต่แค่ขี้มูกไม่มี
ไม่ใครที่ลูกก็เข้าห้องน้ำ
ถ่ายรูปส่งไปให้ดูในไลน์กลุ่มดีกว่า
ไม่
แล้วก็พาไปผูกกระทะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็อ้วกอึอะไรก็ไม่รู้หลายอย่าง
ใจเย็นนะครับผมอัดอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลืองติดแดงเอา
โลกแกนปวดอื้อเหรอ
กลัวอย่างเดียวกลัวช่องติดแดงมากเลย
สีแดงคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
สีแดงเพราะคำว่าอะไรอะ
เฮ้ย อันนั้นแหละ
คำว่าที่พี่อองแกนปวดขี้เหรอ
โอ้ยไง ว่าแล้ว โคตรเท่โอ้โหย แพง
ผมให้นะตักวิดโม
เท่แล้ว โอเคมากเลยต้องหาตังค์มาซื้อ
การบุกรุกสีแดง ข้างบนไม่เขียนว่าการบุกรุก การบุกรุกของบุกสีแดง
โอเค ได้ เร็วรีบทำงานกันหน่อยอย่าอู้งาน
นี่มีกองทัพมาเยอะมากขึ้นแล้ว
อู้งานอย่าอู้งานเร็วเร็ว อุ้ยมันจะกลายเป็นโหวตอันใหม่แล้วเนี่ย
รีบสร้างแล้ว
ยังไงมันจะโหวตด่านใหม่แล้วมั้ง
ด่านแรกใครสีอะไรชนะครับ
ไม่รู้แต่พี่เอาโหมด คลาสสิกแล้วกัน
เราต้องกดมันกดอันไหนอะลูก อันไหนก็ได้แค่ เดี๋ยว
เอาแบบพักเนี่ย
กดทับผิดหรอ มันมีคนกดเป็นพันเลยอะ อะไรกด
ไม่รู้อุ้ยภาพประกาศฝน
ใช่ไหม
อุ้ยกองทัพผมเยอะมากค่ะตอนนี้
อุ้ยดูแล้ว สภาพอากาศนี่คือแม่ batman นะเนี่ย
ฮะ
อะอะไร
เขาบอกว่าสภาพอากาศคือแม่ batman ใช่ไหม
ฝนไง
อ๋อ
อืม
เข้าใจมุกใช่ไหม มุก ถูกแดดนี้นี่มีแต่ตัวตลก
<laughs>
ยังมาครับ
ตัวแสบตัวตลกกับตัวแสบ
ตัวแสบที่ชื่ออะไร
ถามพี่ออร์แกน
ให้นะ
มามีบอกว่าตัวตลกกับตัวแสบใครคือตัวแสบ
เฮ้ย batman
พี่โอแกนเหรอ
batman batman
พี่ออร์แกนนะ
มามีบอกว่าพี่โอแกนตัวแสบครับ
batman batman
อะไรครับ
ที่ปรับอะไรก็ได้มันมีเมนูเจ้าของเซิร์ฟเวอร์มันด่านต่อไปเราสามารถปรับได้ว่าจะเอาหมอกหรืออะไร
พี่โอแกนครับ
เพราะพี่คือเจ้าของเซิร์ฟ
พี่โอแกนครับ
พี่มาวินคุยกับแบทอยู่
อันนั้นสีอะไรอ่ะ สีอะไรไม่รู้ เกี่ยวมั้ง
เครื่องหนึ่งคือ+3คือ+3กับ+1 เราปรับได้อัปเกรดได้
ไม่มันอัพ มาพี่โอแกนครับแม่ผมว่าพี่โอแกน ว่าวัดผมแสบ
โอ้โหออร์แกนยิงกองทัพพี่อ่ะ
อ้าว
แล้วก็เอาเหรอ
ไม่รู้ว่ากดตก เรียบร้อยผ่านทัพออร์แกนตายหมดแล้ว
ไม่รู้กดมั่ว
เดี๋ยวรอตังค์ถึง50,000เดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวจะซื้อไอ้นี่เฮลิคอปเตอร์
อันข้ามมือ โอ้ไม่ไม่ได้ นะ
จะลงมาแล้ว
ทางผมเริ่มปั๊มได้ดีมากขึ้นแล้ว ทำมี200ครบ100แล้ว
ตรงความแกเห็นคนเทียบ ไหน
ฝนตกอีก
ผมไม่อยากให้มันฝนตกเลยครับ
เดี๋ยวรอเขา เราจะได้สู้
สร้างชั้นสองกันดีกว่า
นั่งชั้นสองแล้ว เลยละ
แล้วเราโจมตียังไงอะ
ไม่ต้องโจมตีให้รู้โจมตีไปเลย
อ๋อ ก็คือรักสุดดีกว่า ตั้งแต่ ตัวแพ้ละ แล้วนี่มันบอกคลิกเชงตามบี้อะเตรียมรหัสมันคลิกตรงไหนอะ
อุ้ยมีชั้นสามด้วยเพิ่งรู้
แล้วเช็ค
ตอนนี้ผมสร้างชั้นสามแล้วนะครับ อุ้ยตกอีกแล้วแม่งตกหลายรอบเลยครับ อุ้ยมดขึ้นจอ
เงินพี่จะ50,000แล้ว
พูดจริงเหรอครับ ผมมีตังค์แค่ 4,000เองครับ
เอา ถ้าbatman ไม่เชื่อbatmanดูที่ตารางได้เลย ตรงกลางอะ เฮ้ย50,000แล้ว
ผมมีตังค์แค่5,000เองครับ
เห็นไหมbatman เตรียมตัวเจอกับเฮลิคอปเตอร์ เตรียมตัวเจอกับเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ถ้าเกิดว่าเราเปิด
ตรงไหน
แล้วตอนนี้ตังค์พี่มาวินเหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ตังเหลือ50,000เหมือนเดิมเพราะว่ามันยังซื้อไม่ได้เพราะมันต้องมีแต้มอัพ
แล้วทำไมฝนตกทำไมมันไม่มีหลังคาให้เราเลยล่ะ แล้วหลังคามันซื้อตรงไหนอะลูก บอกแม่ที
ก็จะมีให้เดิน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 ไม่เดินเรื่อยๆแล้วก็เดินเดิน
แบทไม่พูดอะลูก
อ้าวลืมพูด
พูด
นั่งเหม่อลอยไม่พูดเลยอะ
แล้ว map ออกไปเล่น map อะไรเผื่อสนใจเดี๋ยวเข้ามาเล่นด้วย
แบบนี้น่าสนใจสนุกมากเลย
จัดไปจัดไปค่ะมีคนเล่นด้วยจะได้ฮาฮาขำๆเยอะ
เล่นกี่คนเนี่ยถ้ามามีฝนมาเล่นด้วยกี่คนนะ แล้วปด2 4 8 7 8 9 ล้านโอ้มีคนมาเล่นด้วยตั้ง9 ล้านคนเลย
ยังกับท้องสุดคูณ เยอะมาก
เรื่อยๆ 2 4 6 8 7 9 ล้านหมื่น พันละ นี่ครับดีมาก
อุ้ย ไม่มีใครออกมาสู้เลยเหรอ
เนี่ย
สร้างบ้านกันอยู่สร้างทหารไอ้สร้างอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ตอนนี้
ตอนนี้กองทัพผมมีเยอะแล้วครับ มีหลังคาอยู่
เราดูตรงไหนว่ากองทัพ
ลองซูมผ่านทับคนอื่นบ้างได้ไหมอะ
หาครับคนอื่นอีก1
สวยแล้ว
ล้านกิโลเมตรกว่าจะถึงอ่ะ
ฐานทัพแบทแมนมาแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ยฐานทัพแบทแมนอะฐานทัพแบทแมนที่จะโดนยำมันเนี่ยอุ้ยได้อยู่
อุ้ย
ยังรอดอยู่
ลืม
แบทส่งไปอีกส่งไปอีกส่งไปเยอะ
มันกดส่งไม่ได้
เออยิงเลยยิงเลย ยิงมันยิงมัน ยิงให้หมด ระวังระวังจะตาย ไปไป อุ้ย ไหวไหมน่ะไหวอยู่
ตังผมใกล้ถึง 10,000แล้วครับ
มั้ง
ตังผมมี 9,000 แล้วครับ
ๆ10,000 คือเท่าไหร่
อุ้ย ยังรอดอยู่
10,000คือ 10,000
10,000
ผมมีตังอยู่ 9,000 แล้วครับ ใกล้ถึงตัง 10,000 แล้วครับ
โต แล้วแบทแมนไม่สร้างอะไรเหรอลูกทำไมตังค์เยอะจัง
ผมมีตังอยู่ 10,000 แล้วครับ ผมรอตังให้มันมีเยอะๆเฉยๆครับ
เยอะมาก อ๋อ ขอตังค์ให้มีเยอะๆเฉย
อุ้ยปรับกราฟิกสูงแล้วหญ้ามันหญ้าปลิวเลยโคตรสวย แบทแมน
นะครับ
แบทแมนลองปรับอันนี้จะปรับแบบความละเอียดสูงหญ้าปลิวแบบเหมือนโดนลมพัดปลิวโคตรสวย
แบทอยู่แต่ในตึก
กดไปที่เซิร์ฟเวอร์เหรอ
ฮะ
กดไปที่อะไรอ่ะ
หมายถึงว่าแต่ว่าค่อยอัดคลิปหน้าเพราะว่ามันต้องออกแล้วเข้าใหม่
โอเคครับ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงไปเลยยิงไปเลย
อ่า
อุ้ยตัวแล้วไงแบทแมนเริ่มเข้ามาแล้ว
นี่มาผ่านทับไอ้ แบทออก
ครับออกไปเรื่อยๆเลย
ชนะ
คุณครับ5 5 สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บุยบุย